Hello good morning student สวัสดีนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ วันนี้คุณครูจะมาสอนวิชาประวัติศาสตร์ไทย ซึ่ง topic ที่เราจะเรียนกันในวันนี้ คือเรื่องของหลักฐานเกี่ยวกับท้องถิ่นนะคะ สำหรับหลักฐานที่เกี่ยวกับท้องถิ่นของจังหวัดปราจีนบุรีที่คุณครูจะยกตัวอย่างในวันนี้ คือเรื่องของโบราณสถานสระมรกต อำเภอศรีมโหสถ จังหวัดปราจีนบุรี แหล่งโบราณสถานสระมรกตถือเป็นหลักฐานชั้นต้น เนื่องจากเป็นหลักฐานที่เกิดขึ้นณเหตุการณ์นั้นจริง โบราณสถานสระมรกตตั้งอยู่ในเขตอำเภอศรีมโหสถ จังหวัดปราจีนบุรี ประกอบด้วยรอยพระพุทธบาทคู่ ซึ่งสลักไปในพื้นศิลาแลงธรรมชาติ ลักษณะเหมือนจริง เป็นรอยพระพุทธบาทเก่าแก่ที่สุดในเมืองไทย อายุราวพุทธศตวรรษที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม และกลุ่มอังคารพุทธศาสนามหายาน และนี่คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งถูกห้อมล้อมไปด้วยเหล่าผู้ที่ยึดติดในศรัทธา สระมรกตเป็นบึงน้ำสมัยโบราณขนาดใหญ่ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติของต้นไม้ใบหญ้า ผิวน้ำของสระมรกตถูกปกคลุมไปด้วยหมู่มวลดอกบัวจำนวนมากมาย ซึ่งหากมาถึงตอนช่วงเช้า แสงแดดอ่อนๆ ที่ดอกบัวกำลังบานอวดโฉมท้าทายแสงอาทิตย์ยามเช้าแล้วล่ะก็ คงต้องตกตะลึงในความงดงามของสระมรกตแห่งนี้อย่างแน่นอน รอยพระพุทธบาทคู่ที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย รอยพระพุทธบาทคู่ที่ขุดพบบริเวณโบราณสถานสระมรกต เมื่อ พอศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เป็นรอยพระพุทธบาทที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย รอยพระพุทธบาทคู่สลักลงในพื้นศิลาแลงธรรมชาติ ลักษณะเหมือนรอยเท้ามนุษย์ นิ้วเท้ายาวไม่เท่ากัน และเรียงไม่เสมอกัน รอบรอยเท้าพระบาทสลักเป็นรูปวงกลมล้อมรอบ มีกลางฝ่าพระบาทแต่ละข้างสลักเป็นรูปธรรมจักร ระหว่างพระบาทเกาะเซาะเป็นร่องรูกากบาท มีหลุมกลมอยู่ตรงกลาง สันนิษฐานว่ามีไว้สำหรับปักเสาฉัตร หรือเสาเพลิง รองรับเครื่องหมายตรีรัตน์ หรือธรรมจักร รอยพระพุทธบาทคู่นี้สันนิษฐานว่ามีอายุอยู่ในพุทธศตวรรษที่ สิบสี่ เป็นบริโภคเจดีย์สมมุติ ตามคติลังกา เพื่อแสดงว่าพระพุทธศาสนาได้เผยแผ่มาณดินแดนแห่งนี้ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องของหลักฐานเกี่ยวกับท้องถิ่น หรือหลักฐานทางประวัติศาสตร์ของจังหวัดปราจีนบุรี และในใบกิจกรรมที่นักเรียนจะต้องทำมาให้คุณครูตาลนะคะ คือให้นักเรียนศึกษาหลักฐานความเป็นมาของท้องถิ่นหนึ่งอย่าง จากนั้นนำหลักฐานนะคะของนักเรียนมาวิเคราะห์ตามประเด็นที่กำหนด ดังนั้นนะคะ นักเรียนจะต้องเข้าไปหาหลักฐานที่นักเรียนสนใจมาหนึ่งอย่างนะคะ จากนั้นก็มานำเสนอนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะคะ หากไม่เข้าใจส่วนไหนของใบงาน สามารถทักแชทกลุ่มแชทไลน์นะคะ มาสอบถามได้ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ Goodbye.